ร่องน้ำหมากหรือร่องมุมปากปัญหายอดฮิตที่ทำให้ใบหน้าดูมีอายุหรือว่าดูแก่ก่อนวัย สวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะรวบรวมเกี่ยวกับปัญหาร่องน้ำหมากค่ะ ว่าเขาคืออะไรอยู่ตรงไหน เพราะว่าหลายคนน่ะชอบชี้ผิดว่าร่องน้ำหมากอ่ะไม่ใช่จุดที่มันคือร่องน้ำหมากจริงๆ แล้วเรามีวิธีอะไรบ้างที่จะสามารถแก้ไขให้ร่องน้ำหมากที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของเราแล้วเนี่ยดูดีขึ้นไปได้ค่ะ ร่องน้ำหมากหรือร่องมุมปากคืออะไรก็คือร่องหรือว่าริ้วรอยชนิดหนึ่งนี่แหละค่ะ บริเวณที่เขาอยู่นะคะ มีแลนด์มาร์คง่ายๆเลยก็คือมุมปากของเราลากลงมาจดตรงช่วงบริเวณกระดูกบริเวณคางตรงนี้ค่ะ เส้นตรงนี้เราเรียกว่าร่องน้ำหมาก หรือในภาษาอังกฤษนะคะ บางทีเราไปเจอคุณหมอเขาจะเรียกว่าเป็น marionette line ค่ะ แต่หลายคนนะหมอบอกเลยว่าชอบสับสนกับร่องแก้ม ชอบไปชี้ตรงนี้ อันนี้คือร่องแก้มนะคะ ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ ร่องน้ำหมากก็คือร่องที่ลากจากมุมปากลงมาจนถึงช่วงคางค่ะ หลายคนอาจจะอยากทราบนะคะว่าไอ้ร่องน้ำหมากที่มันอยู่บนหน้าของเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง วันนี้หมอรวบรวมมาให้ทั้งหมด สี่ สาเหตุค่ะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ เกิดจากปัญหาผิวหย่อนคล้อยหรือว่าไขมันช่วงแก้มคล้อยลงมาค่ะ ให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ถ้าหมอลองกดแก้มลงมาตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็นร่องหรือเป็นโฟลตรงบริเวณปากค่อนข้างชัด อันนี้แหละค่ะ คือปัญหาของร่องน้ำหมากที่เกิดจากแก้มที่มันคล้อยลงมา สาเหตุที่สองนะคะ กระดูกของเราทรุดลงตามช่วงวัย คำว่ากระดูกทรุดนี้ไม่ได้เกิดแค่ตรงบริเวณร่องอย่างเดียว เกิดจากบริเวณอื่นๆด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ช่วงหน้าแก้ม เมื่อไหร่ก็ตามที่กระดูกหน้าแก้มเรายุบลง ทำให้ผิวดูคล้อยลงมา ก็จะเกิดเป็นรอยพับได้ เหมือนข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ และกระดูกที่อยู่ตรงบริเวณช่วงคางของเราค่ะ ยุบตัวลงมาก็จะทำให้เกิดเป็นร่องตรงบริเวณร่องน้ำหมากโดยตรงได้ค่ะ สามนะคะ เกิดจากผิวของเราเองนี่แหละค่ะ ขาดคอลลาเจนเรื่อยๆตามช่วงวัย เวลาเรายิ้ม เวลามีความคอยและเกิดรอยพับเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวขาดคอลลาเจน การยืดหยุ่นหรือว่าการคืนตัวของผิวจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ทำให้เราเริ่มเห็นเป็นร่องเป็นริ้วรอยช่วงบริเวณมุมปากหรือว่าร่องน้ำหมากเกิดขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณปากของเราค่ะ ที่ดึงปากเราลงแบบนี้ค่ะ ดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นเป็นร่องชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะสัมพันธ์กับข้อก่อนหน้านี้ คือพอมันดึงเรื่อยๆ ผิวบวกกับการขาดคอลลาเจนไปเรื่อยๆ ก็เลยเกิดเป็นร่องหรือเป็นริ้วรอยขึ้นบริเวณร่องน้ำหมากค่ะ หมอเชื่อเสมอนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะแก้ไขได้ หรือว่าถ้าแก้ไขไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็สามารถบรรเทาให้มันไม่เป็นมากขึ้นได้ค่ะ หมอรวบรวมมาให้ทั้งหมด หก วิธีในการแก้ไขร่องน้ำหมากค่ะ วิธีที่หนึ่ง การฉีดฟิลเลอร์ค่ะ การฉีดฟิลเลอร์ในที่นี้นะคะ หมอขอแยกออกเป็นสองอย่าง เราฉีดเพื่อยกกระชับค่ะ อย่างที่บอกนะคะ หนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดร่องน้ำหมากก็คือผิวมีความคล้อยลงมาจากกระดูกที่ทรุดตัวลงไป เราก็จะฉีดฟิลเลอร์ขึ้นไปช่วงบริเวณกลางหน้า ยกหน้าเราขึ้นมาเรื่อยๆ ความคล้อยของผิวก็จะถูกยกขึ้น ร่องน้ำหมากก็จะดูดีขึ้นค่ะ นอกจากการฉีดฟิลเลอร์เพื่อช่วยยกกระชับแล้ว อย่างที่สองคือเราฉีดเพื่อเติมเต็มเข้าไปในร่องตรงร่องน้ำหมากเลย บางคนนะคะ เรายกกระชับขึ้นไปแล้วรอยพับดีขึ้นแล้ว แต่ยังเหลือร่องลึกหรือว่าร่องริ้วรอยบนผิวเล็กๆนี้อยู่ เราก็จะใช้ฟิลเลอร์นี่แหละค่ะ มาเติมเต็มเก็บรายละเอียดตามร่องบริเวณร่องน้ำหมาก ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูดีขึ้น สดใสขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้น ร่องน้ำหมากก็จะหายไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ การร้อยไหมค่ะ หัตถการการร้อยไหมก็จะเหมาะสมในการแก้ปัญหาผิวที่มีความหย่อนคล้อยค่ะ เราก็จะเอาไหมนะคะ มายกกระชับผิวช่วงบริเวณที่เหนืออยู่บนร่องน้ำหมากแล้วพับลงมาเป็นร่องเนี่ยให้เขาดูตึงขึ้น พอเราเอาไหมไปดึงส่วนนั้นที่ห้อยลงมาตึงขึ้น ร่องน้ำหมากก็จะดูดีขึ้นค่ะ วิธีที่สามค่ะ การทำเครื่องยกกระชับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ HIFU Ulthera หรือว่า Thermage ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ผิวที่คล้อยลงมาทำให้เกิดเป็นร่องริ้วรอยน้ำหมากเนี่ยถูกดึงและกระชับขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ หากเราแก้ไขผิวที่หย่อนคล้อยลงมาให้ดูกระชับขึ้นไปแล้ว ร่องน้ำหมากก็จะดูดีขึ้นค่ะวิธีที่สี่นะคะ การทำหัตถการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับชั้นผิวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์ในกลุ่ม fractional ต่างๆ หรือการฉีดไหมน้ำเพื่อกระตุ้นให้ผิวของเราสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้น ในที่นี้นะคะ หมอหมายถึงว่าเราจะทำตรงบริเวณที่เป็นร่องน้ำหมาก เป็นร่องริ้วรอยเล็กๆบนผิวที่เกิดจากรอยพับผิวมานานๆ หากผิวบริเวณนั้นมีคอลลาเจนที่มากขึ้น ผิวเขาก็จะดูฟูขึ้น ร่องริ้วรอยต่างๆก็จะดูดีขึ้นค่ะ วิธีที่ห้า การฉีดโบท็อกซ์ค่ะ ถ้าจำได้นะคะ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดร่องน้ำหมากก็คือกล้ามเนื้อที่ดึงปากเราลงค่ะ เราสามารถฉีดโบท็อกซ์ทำให้กล้ามเนื้อจุดนั้นเนี่ยทำงานลดลงได้ แต่นะคะ การทำวิธีนี้ต้องเบามือ และต้องกะปริมาณให้เหมาะสมจริงๆ เพราะว่าถ้าเราฉีดเยอะจนเกินไปหรือว่าฉีดผิดตำแหน่งเนี่ยรอยยิ้มของเราหรือการพูดของเราเนี่ยจะทำให้เห็นแล้วปากเราดูเบี้ยวได้หรือว่าปากดูไม่สมมาตรได้ค่ะวิธีที่หกนะคะ วิธีสุดท้ายแล้วค่ะ การผ่าตัด ในที่นี้นะคะ หมอหมายถึงการผ่าตัดดึงหน้าค่ะ เพราะว่าหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดร่องน้ำหมากก็คือความหย่อนคล้อยของผิวเรา หากความหย่อนคล้อยนั้นเป็นมากแล้วจริงๆ การร้อยไหมการทำเครื่องไม่สามารถช่วยได้แล้ว การผ่าตัดดึงหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้ค่ะ เราก็จะดึงผิวที่มันมีความคล้อยเนี่ยให้ตึงไป เพราะฉะนั้นรอยพับตรงร่องน้ำหมากตรงนี้ก็จะดูดีขึ้นค่ะโดยสรุปนะคะ หมอบอกเลยค่ะว่าบริเวณร่องน้ำหมากเนี่ยเป็นบริเวณที่ท้าทายนะคะ เราจะแก้ปัญหาเขาไปตรงๆณจุดนั้นเลย เป็นไปได้ยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีความคาบเกี่ยวจากปัญหาจากหลายๆส่วนมา ไม่ว่าจะเป็นความคล้อยของผิวหน้าเราลงมาทางแถบ เราก็จะต้องไปแก้ไขในส่วนนั้นก่อน ถึงจะมาแก้ไขร่องลึกบริเวณร่องน้ำหมากได้โดยตรงค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติเราก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะคะสำหรับบริเวณร่องน้ำหมากนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ